5 อนิเมะแนวต่างโลกที่คุณไม่ควรพลาด มีทั้งอนิเมะเก่าแล้วก็อนิเมะใหม่ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องแรก skill โกงไร้เทียมทาน สร้างตำนานใน 2 โลก เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเทนโจยูยะเด็กหนุ่มที่เจอความโหดร้ายมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากหน้าตาไม่ดีขนาดพ่อแม่ยังไม่รักเลยนะครับ ซึ่งก็มีเพียงปู่ของเขาเท่านั้นที่ดีกับเขาหลังจากที่ปู่ของเขาเสียไปอ่ะเขาก็ใช้ชีวิตอย่างลำบาก เพราะมีแต่คนรังแกบูลลี่ ที่พึ่งทางใจของเขาก็ไม่มีอีกอ่ะขณะที่เขากำลังจะสิ้นหวังกับชีวิต เขาก็ได้พบกับประตูไปต่างโลกที่บ้านของปู่ โอ้โหโคตรเจ๋งอะซึ่งพ่อหนุ่มยูยะเนี่ยก็ได้ทั้ง skill แล้วก็ item โกงๆทั้งนั้น ซึ่งทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปทั้งในต่างโลกแล้วก็โลกความเป็นจริง พอเปลี่ยนไปปุ๊บก็หล่อปั๊บเหมือนคนใหม่ ผมก็อยากหล่อบ้างเหมือนกันนะฮะ ผมละอิจฉาอนิเมะเรื่องนี้มากเลยครับผม เรื่องที่ 2 skill สุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก อันนี้ผมแนะนำเป็นพิเศษเลยครับ เป็นเรื่องที่ย่อยง่ายแล้วก็ดูง่ายมาก โดยที่เราแบบไม่ต้องไปคิดอะไร ไม่ต้องไปไม่มีปมไม่มีการขัดแย้งไม่มีนู่นนี่นั่นสามารถดูได้เพลินๆแบบต่อเนื่อง โดยที่เราไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงเวลาตี 2แล้วนั่นเองครับผมเอาเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่ถูกอัญเชิญมายังต่างโลกเพื่อมาเป็นผู้กล้า แต่ดันได้ skill เป็นเน็ตซูเปอร์ฟังไม่ผิดครับ การสั่งของ F ของบ้านเรานั่นเอง ความสามารถเนี่ยก็คือสามารถซื้อของออนไลน์ได้สำหรับในต่างโลกก็เลยไม่เป็นที่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าในโลกความเป็นจริงน่ะโคตรเจ๋งเลยเอ๊ะหรือเปล่านะแต่เราก็มีแอปนี่เขาก็เลยขอพระราชาน่ะมาใช้ชีวิตแบบเงียบๆไม่เพียงแค่นั้นครับเขายังมีสัตว์อัญเชิญที่โคตรเก่งถึง 2 ตัวเลยครับผมไม่รู้ว่าผู้กล้าตัวจริงตอนนี้จะทำอะไรอยู่จะมีชีวิตสบายเหมือนกับพระเอกเราหรือเปล่านะซึ่งเรื่องนี้เป็นแนวเกี่ยวกับอาหาร แนะนำว่าอย่าดูตอนดึกๆครับไม่นั้นหิวแน่เพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยน่าทานกันทั้งนั้นเลย เรื่องที่ 3 บันทึกการเกิดใหม่ในต่างโลกขององค์เมียวจิที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นเรื่องราวขององค์เมียวจิองค์เมียวจิเท่ากับนักพรตผู้ประกอบพิธีกรรมต่างๆของญี่ปุ่นนะฮะที่ถูกพวกพ้องหักหลังจนทำให้เสียชีวิต แต่ก่อนที่จะตายเขาได้ใช้คำสาปที่เป็นวิชาลับเพื่อเกิดใหม่ ซึ่งโลกที่เขาไปเกิดนี้ดันเป็นโลกแฟนตาซีเวทมนต์และดาบแต่พระเอกดันเกิดมาแบบไม่มีพลังเวท แต่พระเอกเราก็ไม่ได้เสียใจอะไรหรอกนะครับเพราะพลังองค์เมียวจิที่มีนั้นเทพกว่าเวทมนต์เยอะเรื่องที่ 4 เมื่อผมถูกอัญเชิญไปต่างโลกครั้งที่ 2 เป็นเรื่องราวของซูซากิเซสึชายหนุ่มที่เคยถูกอัญเชิญไปยังต่างโลกมาแล้วครั้งหนึ่ง และเขาได้กลายเป็นผู้กล้าที่ช่วยโลกนั้นเอาไว้ แต่ด้านถูกส่งตัวกลับมาเกิดใหม่ในญี่ปุ่น แต่ว่าเซสึก็ยังคงมีพลังของผู้กล้าอยู่ เป็นเวลาผ่านไปเซสึได้ถูกอัญเชิญกลับไปยังต่างโลกอีกครั้ง ซึ่งก็คือโลกเดิมก่อนหน้าที่เขาเคยช่วยเอาไว้ แต่ครั้งนี้เซสึถูกอัญเชิญไปพร้อมกับเพื่อนร่วมชั้นของเขาอีกหลายคน ซึ่งถูกอัญเชิญไปทำอะไรนั้น ไปติดตามต่อได้ในอนิเมะได้เลยครับ เรื่องที่ 5 เรื่องสุดท้ายนะครับ โลกนี้โลกหน้าข้าก็เป็นพระเจ้า เรื่องนี้ก็มีความกาวอยู่นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของยูกิโตะที่เป็นลูกชายของเจ้าของลัทธิลัทธิหนึ่งที่น่าสงสัย เจ้ายูกิโตะเนี่ยโดนพ่อของเขาเอาไปถ่วงน้ำเพื่อทำพิธีกรรมประหลาดๆเพื่อสืบทอดเจ้าของลัทธิคนถัดไป แต่ยูกิโตะเนี่ยก็ไม่รอดนะฮะ เขาก็ได้มาเกิดใหม่ในต่างโลกที่ไม่มีพระเจ้าและศาสนา ซึ่งเป็นโลกที่เขาได้อธิษฐานก่อนตาย ถือว่าเป็นโลกในอุดมคติสำหรับยูกิโตะ แต่ดันไปอยู่ในประเทศที่มีกฎต้องฆ่าตัวตายตามคำสั่งของประเทศ เอ๊ะ กฎอีหยังวะ ซึ่งในตอนที่พระเอกสิ้นหวังเนี่ยก็ได้เรียกมิตามะมาช่วยนะฮะ ซึ่งมิตามะเนี่ยคือพระเจ้าของลัทธิพ่อพระเอก ซึ่งเป็นศาสดานั่นเอง ซึ่งเขาก็ต้องรวบรวมผู้ศรัทธาเพื่อนำพลังของเทพมิตามะกลับมา ซึ่งตอนนี้ผู้ศรัทธาก็ไม่มีเลยนะฮะ ก็ไปติดตามต่อกันได้เลย เพราะว่าพระเอกเนี่ยจะสามารถสร้างศาสนาและพระเจ้าในต่างโลกได้หรือเปล่า อนิเมะที่นำมานี่เป็นการจัดทำโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะมีอนิเมะหลายเรื่องเลยที่น่าสนใจแล้วก็สนุกที่ผมไม่ได้เอามา อาจจะเอามาใน EP หน้าๆต้องรอติดตามกันด้วยนะฮะ